ก่อน เพลงนี้มันเกิดขึ้นได้ก็คือว่า มีคนบอกว่าเฮ้ยป๊อปไปแต่งเพลงหนึ่งเอาเพลงโดนๆผมก็ไปนั่งอยู่บนห้องนอนหยิบกีตาร์มาตัวหนึ่งเขียน เอ๊ะเราจะขึ้นต้นยังไงดีสมัยก่อนมันมีเพลงอยู่เพลงหนึ่ง เป็นเพลง เป็นเพลงที่ร้องให้พระเจ้าอยู่หัว นานมาแล้วพ่อได้ปลูกต้นไม้ไว้ให้เรา ในผมอะเป็นคนที่ที่โชคดีเคยร้องเพลงนี้แล้วก็ได้รางวัลชมเชยถ้วยสมเด็จพระเทพ เราก็มีความภูมิใจเราก็เฮ้ยอยากจะขึ้นเพลงให้มันโดนๆสักเพลงหนึ่งเราก็เลยขึ้นเพลงว่า นานมาแล้วหัวใจ ได้พบกับคำว่ารัก มันเริ่มต้นมาจากเริ่มต้นมาจากเพลงของในหลวง เพลงที่แต่งให้ในหลวงแล้วก็เป็นเพลงเป็นเพลงขึ้นต้นเป็นเพลงที่ทำให้คนเรียกอิ๊มว่าอึ้มดาวหลายคนจะบอกว่าเฮ้ยอิ๊มเนี่ยอึ้มดาวเป็นเพลงที่ผมภูมิใจที่สุดนะครับเดี๋ยวเรามาฟังกันครับวันนี้อึ้มดาว โอ้เวอร์ชันเวอร์ชันใหม่สำหรับ ยังไม่ร้องใช่ไหมครับ นานมาแล้วหัวใจ ได้พบกับคำว่ารัก รักที่ได้ จากเธอ ยังซึ้งตราตรึงหัวใจเธอเป็นดังดาว ส่องแสงบนฟ้าไกล ไม่อาจเอื้อมมือ เอื้อมมือไปคว้า เธออยู่ถึงฟ้างามส่วนฉันอยู่เพียงพื้นดิน หวังแค่เพียงสักวันเธอเห็นใจ หากดาวที่สดสวย ลงจากบนฟากฟ้า ให้ฉันได้เชยชม โอบกอดเธอไว้ หากดาวที่งดงาม อยู่ที่ปลายฟ้า คงไม่มีวันจะได้รักเธอ ดาว หากชีวิตของคน ได้พบกับรักที่ดี รักที่มีความหมาย จะเก็บเอาไว้นานๆตาที่อ่อนโยนของเธอ ยังติดตรึงในหัวใจ ไม่อาจจะลืม ลืมเธอคนนี้ เธออยู่ถึงฟ้างามส่วนฉันอยู่เพียงพื้นดิน หวังแค่เพียงสักวันเธอเห็นใจ หากดาวที่สดสวย ลงจากบนฟากฟ้า ให้ฉันได้เชยชม โอบกอดเธอไว้ หากดาวที่งดงาม อยู่ที่ปลายฟ้า ก็ไม่มีวันที่ได้รักเธอ ดาว เยี่ยมครับผมเยี่ยมมากครับ หากดาวที่สดสวย ลงจากบนฟากฟ้า ให้ฉันได้เชยชมและโอบกอดเธอไว้ หากดาวที่งดงาม อยู่ที่ปลายฟ้า คงไม่มีวันที่ได้รักเธอ หากดาวที่สดสวย ลงจากบนฟากฟ้า ให้ฉันได้เชยชม โอบกอดเธอไว้ หากดาวที่งดงาม อยู่ที่ปลายฟ้า คงไม่มีวันที่ได้รักเธอ อืม อืม ดาว ขอบคุณครับ